สวัสดีค่ะดิโอเอค่ะหนูก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ทางานที่หนูเคยผ่านมาค่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูก็เป็นเด็กพาทม์เป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาน,นี่แหละค่ะจนหนูได้มาเล่นติต๊กตอกแต่ว่าก็ไม่ได้มีคนกดติดตามหนูเยอะขนาดนั้นจนหนูได้มาเจอเว็บ ad4u.co ค่ะที่ช่วยเพิ่มยอดไลค์ยอดฟอลโล่ยอดวิวให้หนูค่ะจนตอนนี้หนูมีงานรีวิวมีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะมากค่ะถ้าใครอยากปังอย่างดีๆแบบนี้นะคะไปดูได้ที่เว็บ ad4u.co ค่ะ ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวครับชอบผจญภัยแล้วก็บุกตะลุยไปในสถานที่ต่างๆก็จะมีผมแล้วก็จกล้องนี้แหละครับกู้ใจเพื่อที่จะได้มาเก็บเรื่องราวต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็จะไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Tik t o k หรือแม้กระทั่งถ้าผมมีเวลาว่างมากๆเนี่ยนะครับผมก็จะตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอยาวๆเพื่อที่จะลงใน u t u b e นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาชมผลงานกันเยอะๆนะครับแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของระบบหลังบ้านของสื่อเีลห่าน้ มันทําให้ยอดเข้าชมหรือทราฟิกเนี่ยไม่มากพอสมควรนะครับจนกระทั่งผมได้มาพบกับบริการของ a d o u c o นะครับปัญหาเหล่านั้นก็หมดไปครับยอดเข้าชมหรือทราฟิกต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมากเลยครับรวมไปถึงยอดไลค์แลวก็ยอดคอมเมนต์ด้วยครับทำให้ปัจจุบันครับมีสปอนเซอร์เนี่ยเข้ามาสนับสนุนผมมากมายผมก็มีกําลังใจในการเก็บเรื่องราวต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมนะครับรวมไปถึงงานก็เพิ่มขึ้นด้วยครับทุกวันนี้ผมก็ถามว่าเหนื่อยไหมครับก็เหนื่อยนะครับแต่เราได้ทําในสิ่งที่เราละก็ไไม่ปร ีวิตมีความสุขมากครับขขบคุณ a อ p for you. co ด้วยครับ เราอ่ะเป็นติ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเก็บโมเมนต์ของเขาในการที่แบบเราก็ไปถ่ายรูปตามอีเวนต์ต่างๆแล้วก็โพสลงเฟซตุ๊กแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนขี้อายเวลาเราไปไหนเราไปติ่งคนเดียวโพสที่เราโพสไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีคนเห็นเยอะขนาดนั้นเราเลยแบบทำยังไงดีที่จะให้คนทายเดียวกันอ่ะมาเห็นโพสของเรามากขึ้นเราก็เลยลองไปเซิร์ชดูจนเรามาเจอเว็บ,วบหนึ่งที่ชื่อเว็บ a d o u c o ซึ่งเป็นเว็บที่แบบเพิ่มยอดฟอลยอดไลค์ให้โซเชียลของเราหลังจากนั้นอ่ะพอเราแบบใช้ไปแล้ว่ะก็คือเพื่อนทักเรามาตลอดเลยว่าเฮ้ยแกแกไปอีเวนต์นี้หรือเปล่าแกไปอันนั้นหรือเปล่าก็คือคนเห็นโพสต์ของเรามากขึ้นเราเจอแบบเพื่อนใหม่ๆที่แบบชอบศิลปินเดียวกันมากขึ้น มีคนเคยบอกผมว่าการเปิดร้านกาแฟาใกล้ๆที่ทางานเนี่ยมันดีนะแต่ทุกคนเนี่ย,ก,นนยก็ทํากันหมดเลยการทําตลาดออนไลน์ที่ทุกคนบอกว่าทํากันง่ายๆน่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ง่ายราะทุกวันเนี่ยมีการใช้สื่อออนไลน์ line, มีการแข่งขันที่สูงมากขึ้นมีการใช้ช่องทางเฟซบ o o กทิกต็อ k หรือช่องทางอื่นๆมากยิง่งขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่เหมือนกับคนอื่นเพราะผมใช้ a r y o u c o นะครับที่ช่วยเพิ่มในการ <Wow. S 1> เพิ่มยอดไลค์เพิ่มการมองเห็นเพิ่มผู้ติดตามและทุกวันเนี่ย <Wow. S 1> มีคนมาร้านผมมากยิ่งขึ้นจนผมต้องทง แล้วก็อยากจะขอบคุณ ad for you co มากครับเมื่อก่อนเคยเป็นเอ็กซ์ตาหุนอยู่ไกลๆข้างหลังโัวเมนเดินไปเดินมาไม่ค่อยมีใครรู้เลยค่ะว่าเราเล่นเล่นเป็นสิเรื่องร้อเรื่องก็ไม่มีใครเห็นส่งคอมการ์ดไปอยากจะได้เป็นตัวบทเขาก็จับเราไปเป็นหูนอีกยอดฟอ ig ก็น้อยนิดจนวันหนึ่งเราก็ไปปรึกษาเพื่อนว่า ทำยังไงให้ได้เป็นตัวบทเพื่อนบอกว่ายอดฟอลไอจนั้นสําคัญนะเป็นใบเบิกทางเข้าสู่วงการเราไม่ตกใจเลยค่ะเพิ่งรู้ว่ายอดฟอลไอจีสำคัญหลังจากนั้นเราก็พยายามไปเล่นไ g เพื่อที่จะเพิ่มยอดฟอลเแต่ก็ยังได้นิดหน่อยจนวันหนึ่งเราได้ไปเจอ a s f o r y o u c o หูชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะทั้งยอดฟอลยอดไลค์มาเต็มหลังจากนั้นนะคะได้ไปอยู่หน้ากล้องมีแต่คนเห็นว่าเราเล่น ดีใจมากเลยค่ะต้องขอบคุณ a d o u c o ค่ะ